ไอดินวันนี้ไปเก็บมะม่วงสุกกับแม่เหรอลูก มะม่วงสุกนะ นู่นนู่นครับ มะม่วงสุก มะม่วงสุกกำลังจะหล่นเลย มะม่วงสุกนะครับ มะม่วงสุกที่อยู่บนต้นนะครับ ไอดินมาเก็บมะม่วงสุกเร็วๆ ลูกมา อ้าว วิ่งมาแล้ว เร็วๆ มาเก็บมะม่วงสุกเร็วๆ นี่ มะม่วงสุก หล่นเลยครับ หล่นเต็มเลยครับ ลงพื้นนะครับ มะม่วงสุกครับ อยู่บนต้น มะม่วงสุก ไปไหนลูก ไปไหน เก็บมะม่วงสุก ไอดินมาเก็บมะม่วงสุกนะครับ วันนี้นะครับ มะม่วงสุกนะครับ อยู่บนต้นนะครับ เห็นไหมครับ เหลืองๆ นะครับ มะม่วงสุกที่อยู่บนต้นนะครับ มันจะไม่หล่นใส่หัวไอดินบ่เนาะ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้มะม่วงสุกแล้ว ไอดินกับแม่เนียง อ้าว อ้อ ถือดีๆ ถือดีๆ มาให้ป๋าดูก่อน ได้มะม่วงสุกไหม โอ้ ได้มะม่วงสุกแล้ว ไอดินว่าวันนี้อร่อยปากแล้ว ไอดินว่า มะม่วงสุก หวานหอมเลยนะครับ